ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนละฝันทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาดูตามกันต่อครับผมสระ ที่ไทยเอาลงไปก่อนหน้านะครับนี่เลย ตอนนี้ก็ไปจับสระอีกฝั่งนู้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลาฝั่งนี้นะครับ โอ้ อ้าวตัวนี้เป็นไรโอ้ย มันตะกระนะครับมันไปกินปลาหมอนะ ไปกินเขาตายคู่นะครับทีนี้ ปลาขยงปลาเศษเยอะมากนะครับปลากระดีนี่ โอ้ เดี๋ยวผมเดินดูรูปอะไรก่อน เอานะครับ รูปูหรือรูปอะไรเนี่ย เป็นตะรูเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่ารูปูหรือรูปอะไร ถือกล้องมือหนึ่ง ถ่ายมือหนึ่ง นี่รูอะไรนี่รูปูหรือรูปอะไรนี่ รูปูอันนี้ โอ้ปลาเศษปลากระดี เอานะครับ โอ้ปลาเศษเยอะมากครับตอนนี้ไม่ค่อยมีปลาใหญ่นะครับแต่ว่าพวกปลาเศษ ปลาขาวปลาขยงนะครับดูเพื่อนๆจะเห็น ข้างๆน้ำนะครับนี่เลยมีแต่หัวเขาทั้งนั้นนะครับ ปลากระดีปลาขาว ปลาขยงนะครับ เฮ้ย ผมจะเสียวแทนเอานู่นนะครับโดนแล้วคนหนึ่งนะ ยืนเช็ดมืออยู่นะครับ โดนแล้วหนึ่งดอก อ้ายเผาแล้วครับไซมอนไซมอน <laughs> เสียวแทนนะครับแบบนี้ อะไรโต๊ด ดีแล้วโต๊ดไม่ลงสระนี้นะมีแต่ปลาขยงอะไร ปลาอันตรายทั้งนั้น เยอะ เยอะมาก ปลาเล็กนะครับเยอะไม่ใช่ปลาใหญ่นะครับ ผม มานี่ตั้งแต่เช้านะครับ ยังไม่เห็นตัวกิโลสักตัวเดียวเลยนะวันนี้นะครับ นี่ก็สระที่4แล้วนะ สระที่4นะครับส่วนฝั่งนี้ก็ สระที่5นะครับนี่ข้างหลังนี่แหละนั่นนะครับเครื่องหางเครื่องรถนะครับ สระที่5แล้วก็สระที่6ผมไปถ่ายไว้แล้วนะครับเมื่อกี้แต่ว่ายังไม่ได้เอาลงนะครับ ใช่ไหมต๊อด ใช่ไหม
ใส่
ฮะถ่ายรูปด้วยถ่ายเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้ว
ถ้าเธอ
เราจะซื้อปลากระดีไปเลี้ยงปลาดุกนะครับซื้อปลาเศษไปเลี้ยงปลาดุกสัก2 กิโล เอาไปให้ปลาดุกกินนะครับเพราะว่าที่นาผมเลี้ยงปลาดุก กบ ปลานิลปลาทับทิมปลาหมอนะครับ ปลาไหลด้วย เป็ดหมู <laughs> เลี้ยงมาทุกอย่างครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็หนักหน่อยนะเพราะว่าอาหารมันแพงนะครับอาหารนี่ เดี๋ยวผมจะเอาปลาเศษนี่แหละไปให้เขากินนะครับโปรตีนเยอะด้วยนะครับ ปลาดุกนี่ชอบเลยนะครับ เอาปลาขาวปลากระดีไปให้ปลาดุกกินนะครับ ใช่ไหมต๊อด ใช่ไหม นะครับหน้าท่อหน้าเครื่อง นี่ก็ลงกันไป3 คนนะครับผม ไม่ใช่3 8 คนนะครับ มาถ่ายเห็นข้างหน้า3ก็บอก3ผมไม่ใช่นะครับ ลงจับ8 คน อาจารย์เกษมชัยแบกปลาคนเดียวเป็นยังไงบ้างวันนี้ผมเห็นแต่ปลาแจ๊กับปลาเทศเลยนะ
นั่นแหละปลาเล็ก
<laughs> เห็นแต่ปลาเล็กๆ
ๆบึ้น ปลา
ปลากระดีปลากระดี เล็กๆอย่างนี้แหละ นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสระที่4ของวันนี้
อ้าว
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นมาดูสระที่5นะครับ นี่เลย นู่นนะครับ ตอนนี้ติดเครื่องอยู่บนทางนะครับ ฝังท่อไว้เรียบร้อย อีกสักครู่ก็น่าจะได้ติดเครื่องนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับได้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงอยู่นะครับเป็นสระที่6นะครับนู่นอยู่ฝั่งนู้นเลยนะ นี่นะครับเห็นแต่ปลายๆ เนี่ยนะครับ นี่ละในมือผมละนี่นะครับ ดำๆผุดๆโผล่ๆนั่นเลยครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้นะ เอานะครับเดี๋ยวจะเทสดูก่อนนะครับว่าจะต้องใส่สายส่งหรือเปล่า ถ้าน้ำไหลตีกลับก็ต้องใส่สายส่งนะครับ โอ้ผมในหนึ่งก็ได้นี่ ไม่ต้องใส่สายเลยนี่ เอานะครับ โอ้พอดีเลยนะครับ อุ้ยกบนะครับกบนู่นเลย เห็นแต่หัวนะครับ นี่ เอานะครับจะตั้งสะพาน ฮะ
จะเสียทางเขา
มันจะเสียทางเขา
ใจไป เดี๋ยวมันถึงอันนั้นก่อนค่อย แก้ออก
เอานะครับ น้ำไม่ไหลย้อนแต่กลัวเสียทางนะครับใส่เหมือนเดิม
น้ำเยอะ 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 น้ำเยอะ
เสียจริงๆไม่ใช่เสียธรรมดาเสียจริงๆ
เสียจริงๆด้วย
เอา
ดึงตรงนั้นนั่นโต๊ะดึงข้างนอกไป เบาๆนี่ดึงอันข้างนอก
นี่ดึงข้างนอกนี่
ดึงข้างนอกออก
ดึงอันข้างนอก
ดึงข้างนอกดึงข้างนอก และ
มาจ้า
ดึงนั่นแหละดึงที่
นั่นแหละดึงอันนั้นไป
เอออันนั้นแหละไป
นี่ดึงอันนี้
ตรงนี้
นั่นแหละ
ดึงนั้นไปเลย
เออดึงนั่นแหละ
ไปเลย
ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ ขอแต่ว่าจะเตะ
<laughs>
เอาให้ดึงไปดึงไป ดึงหรือยัง
แล้ว
ตบกันหรือยัง
นู่นมันเข้าไปข้างในถึงนู่นนะหนู
ต้องแต่
<laughs>
ลงไปแล้ว นั่นนั่นนั่น อะไร ไม่ใช่ เรา
เอานะครับ เอาใหม่อีกแล้ว เอานะมาแล้วนะครับ โอ้เพื่อนดูน้ำนะครับโอ้คงไม่เห็นนะ โอ้แรง นี่นะครับอีกแป๊บเดียวก็น่าจะได้จับนะครับผม พอจับเสร็จนี้ก็ไปจับสระโน้นต่อนะครับ นี่เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ